ผมส้มจี๊ด9ธันวาครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะครับที่อากาศสดใสนะครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับนักปั่นสุราษฎร์ธานีครับออกปั่นจักรยานเส้นสะพานศรีสุราษฎร์นะตอนนี้เวลา ตี 5:02 นาทีนะครับ ตอนนี้เอาออกสู่สะพานศรีนะครับ เราออกมาแล้วนะ ลงมาครบแล้วนะ วันนี้มาครบหมดแล้ว สายโหดครับสายโหดสุราษฎร์ธานี วันนี้เราตั้งเป็นวันพุธเดือดนะพุธเดือดสะพานศรีครับ <laughs> เราตั้งใหม่ครับเราตั้งใหม่แล้ว เมื่อวานนี้เราก็ไปถ่ายทอดสดงาน ขบวนแห่เงาะนาสารมานะครับ กลับมาถึงบ้าน2 ทุ่มกว่าแล้วเมื่อวาน เหนื่อยครับเหนื่อย ตอนนี้ก็กลับมามีอาการซี่โครงอักเสบเหมือนเดิมครับเวลาทำอะไรก็จะลำบากนิดนึงยากนิดนึงนะ เจ็บครับเจ็บ สุราษฎร์ธานีครับสุราษฎร์ธานีเช้านี้ พุธเดือดสะพานศรีนะครับ อาจได้ยินเสียงเพลงนะครับเพราะว่าผมเปิดเพลงอีกเครื่องนะครับ แต่เสียงมันอาจจะเบานะเปิดฟังชิวๆสบายๆเย็นๆนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่50นะครับ ไมล์มอไซค์อยู่ที่ความเร็ว50นะครับ ตอนเช้าเราก็จะปั่นเร็วประมาณนี้ครับ40 50ยืนพื้นอยู่เงี้ยนะ เดือดฟุดเดือดฟุด <laughs> เช้านี้นะสุราษฎร์ธานี ออกมาแต่เช้าเลยนะ ตี 4:50นะล้อหมุนบนสะพานสีนะ เราอาจจะเลทมาประมาณ 5 ถึง 10 นาทีนะ ตอนนี้เราถึงสะพานคลองฉนากนะครับ เวลาตี 5:04 นาทีครับ ยาวไปครับ สุราษฎร์ธานียาวไปครับ เพื่อนๆพี่ตื่นกันเนี่ยครับ ตื่นแล้วก็มาชมไลฟ์สดนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ การปั่นจักรยานของนักปั่นสุราษฎร์ธานีครับ เช้านี้สุราษฎร์ธานี เดี๋ยวยาววันนี้นะ เต็มครับเต็มสุราษฎร์ธานี ส่งเข้าประกวด เย็นนะอากาศเย็นเช้านี้ ตอนนี้ความเร็วมอเตอร์ไซค์อยู่ที่50นะครับ ก็คือ50ยืน50ยืนยาวๆไปครับยาวๆมา ช่วงนี้ผมก็มีงานทุกวันนะอาจจะห่างหายไปจาก จักรยานบ้างนะเพราะว่ามันมีงานแล้วมันตรงกันเหมือนว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่งานนะ คือมันมีงานช่วงเช้า8 โมงเนี้ย8 โมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่สามารถไปไหนได้หรือไปงานจักรยานได้นะ บางทีก็งานเสร็จประมาณตี 2ตี 3เงี้ยก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะ เราต้องวิ่งอยู่หลังอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าผมขึ้นไปอยู่หน้า ไปถ่ายมาจากข้างหน้าไฟท้ายผมอ่ะ มันจะแยงตาน้องๆเรานะครับ เพราะไฟหลังผมสว่างมากนะครับ คือปลอดภัยแน่นอนนะครับ รถมาก็จะวิ่งชิดขวาไปเลยนะครับ เพราะว่ามีรถผมคอยกันอยู่ แล้วไฟหลังสว่างสุดนะครับ แสบตาไฟหลังผมอะ แป๊บเดียววันพุธแล้วนะ ไวมากครับอาทิตย์หนึ่งนะ แต่ละเดือนก็ไวนะ แป๊บเดียวเดือนหนึ่งครับแป๊บเดียวเดือนหนึ่ง ที่บอกว่าสว่างไสวแข็งแรงดี ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ มองไม่เห็นนะครับ <laughs> มองตัวหนังสือไม่เห็นนะ โอ้ตกลงว่าตกลง สว่างไสวแข็งแรงดีขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ น้องๆเราปั่นตอนเช้านะ สุราษฎร์ธานีนะ สุราษฎร์ธานีให้ชม เราอยู่คนละเลนได้นะเพราะว่าด้านหลังไม่มีรถนะครับ เช้านี้นะ เบียร์นะ กัน น้องหน่อยนะครับ น้องฟิวนะครับ น้องอาร์มนะครับ อันนั้นน้องจิตนะครับ พี่สรพจน์นะครับ น้องจูกองตากนะครับ มาครบหมดนะครับวันนี้ แล้วก็น้องตั้มนะครับ ว่ารถพ่วงทำอะไรรถพ่วงจอดเก็บของนะครับ แล้วไฟสว่างนะครับ นี่คือไฟจากมอไซค์ผมนะครับ เดี๋ยวจะติดเพิ่มอีกสัก2 ดวงไว้สว่างแบบ เต็มไปเลยนะ เพราะส่วนมากเราจะออกเวลานี้ครับเพิ่มความสว่างให้กับน้องๆเรา เดี๋ยวสายให้ครับเห็นไหมครับ ไฟสว่างมาจากรถผมหมดเนี่ย แต่จักรยานทุกคันมีไฟนะจักรยานทุกคันมีไฟเห็นไหมครับ ตอนนี้น้องตั้มเป็นหัวลากอยู่นะ เช้านี้นะสุราษฎร์ธานีนะ ไม่มีที่ไหนนะครับเช้าสุราษฎร์ธานี ข้างหน้ามีหลุมน้องๆก็จะออกขวานะครับ ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผมกันไปแล้วรถหลังไม่มีว่างแล้ว ตรงนี้มันจะมีหลุมครับเราเลยต้องขี่กลางเส้นขาวนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นหลุมหมดเลยนะครับหลุมยาวประมาณ200 เมตรเห็นไหมหลุมเบ้อเร่อเลยครับ มอไซค์ตกก็สะเทือนนะครับเนี่ยนะครับมีหลุมยาวนะครับ200 เมตรนะครับ ด้านหลังไม่มีรถครับผมขี่มอไซค์กันอยู่ไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอนนะครับ เราขี่มอไซค์คอยดูนักปั่นของเรานะครับ4 ปีนะครับ4 ปีแล้ว4 ปีแล้วที่ขี่มอไซค์ตามมาดูนักปั่นของเราแล้ว แล้วก็ยังทำอยู่ทุกวันนะเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้ว คิดดูครับ4 ปีเติมน้ำมันไปเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ เรามาคอยดูแลน้องๆเราชอบในตรงนี้นะ น้องๆเราก็ปลอดภัยด้วยครับไปไหนก็ปลอดภัยแน่นอนนะ ไม่ว่ารถจะวิ่งไงก็มองเห็นรถมองเห็นผมก่อนนะ เห็นไหมครับ เนี่ย10 ล้อจะวิ่งเร็วไงคือมองเห็นผมก่อนนะ ขั้นต่ำ1 กิโลเมตร1 กิโลเมตรมองเห็นไฟรถผมแล้ว ด้านหลังนะด้านหลังนะ คือปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวรถจะเมาหรืออะไรเงี้ยเพราะผมจะคอยระวังหลังตลอดนะให้น้องๆเรานะ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆเรานะ เราต้องคอยระวังนะครับ แต่โซนนี้จะมีก็ส่วนมากรถ10 ล้อ รถวัยรุ่นหรืออะไรที่ไปเที่ยวตอนคืนแล้วเลิกไม่มีนะ เพราะนี่มันเป็นถนนสายเส้นนอกครับเส้นที่จะไป ท่าฉางนะครับ คือเรียกเส้นทางลัดเส้นทางลัดเส้นทางลัดครับ ไม่ใช่ทางเข้าตัวเมืองครับ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย เราผ่านสี่แยกไฟแดงมาแล้วนะ สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีฝนตกโอ้โหสุพรรณฝนตกสุราษฎร์ฝนไม่ตกนะอากาศดีนะแต่บนท้องฟ้าไม่มีดาวนะดาวไม่มีสักดวงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณชาวสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีสุพรรณบุรีบ้านเรานะบ้านเราสุพรรณบุรี สุพรรณบ้านเรานะครับ อากาศดีครับอากาศดี อากาศสดใสนะสุราษฎร์ธานี ที่นี่สุราษฎร์ธานีนะ ยาวๆครับยาวๆไป ความเร็วก็อยู่50ไม่มีตกนะมอเตอร์ไซค์อยู่50ไม่มีตกนะ ลำสุดท้ายนี่คือน้องฟิวนะ ลำหน้าสุดเป็นน้องกันลากอยู่นะตอนนี้ ต่อไปเป็นน้อง โอ้โหมองไม่เห็นนะเดี๋ยว เป็นน้องเบียร์นะน้องเบียร์ลากอยู่นะน้องเบียร์ลากอยู่ตอนนี้ความเร็วเพิ่มมาเป็น55แล้ว เช้านี้ก็ใส่กันอย่างเดียวนะครับ พุดเดือดสะพานสี่นะครับ สะพานสี่ศรีสุราษฎร์ <laughs> หรือจะใช้เสียงมิดเจนก็นะ สุราษฎร์ธานี เช้าๆก็ต้องอากาศดีอากาศสดใสแล้ว แต่คนถ่ายทอดสดนะ เจ็บที่โครงครับ ที่โครงอักเสบครับ กลับไปเหมือนเดิมนะหาหมอมาแล้ว แต่ยาวๆไปมัน6 เดือนนะกว่าจะหายแล้ว คือเราออกแล้วเอี้ยวโตหรือยกของอะไรมันจะเป็นครับไม่อยู่เฉยๆครับแต่เราก็หยุดไม่ได้เมื่อวานนี้ไปถ่ายทอดสดก็ยืนอยู่2 ชั่วโมงกว่าแล้วที่งานแห่เงาะนาสารแล้ว เมื่อวานนี้ไปถ่ายทอดสดให้ดูแล้ว ก็ตอนไลฟ์สดคนดู 2,000 กว่าแล้ว เยอะมากนะก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาดูกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ งานขบวนแห่เงาะนาสารนะครับ ตอนนี้รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ เป็นการซ้อมปั่นจักรยานหรือปั่นจักรยานตอนเช้านะของนักปั่นสุราษฎร์ธานี เราปั่นทุกวันนะปั่นทุกวันนะครับนัดกันสะพานศรีสุราษฎร์นะครับ ตี 4:50นะครับรอบแรกตี 4:50นะครับ รอบสองตี 5:50นะครับปตท.ตาปาก อันนี้ที่รับชมอยู่นี่เป็นรอบแรกนะครับตี 4:50สะพานศรีสุราษฎร์ วันนี้เป็นวันพุธเดือด <laughs> พูดมากเลยพูดมากเจ็บหน้าอก พอ เอา แบตโทรศัพท์หมด โดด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  ก็มีเรื่อง มีแบบแจ้งครับแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ นักปั่นจักรยานสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้เรา มีเยาวชนนักปั่นทีมชาติไทยนะครับ คือน้องน้ำนะครับ นักกีฬาจักรยานไตรกีฬานะตอนนี้ติดธงทีมชาติไทยแล้วนะครับ นักปั่นไตรกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ จะไปแข่งที่บาเลนนะครับ เดือนตุลาคมนี้ครับตุลาคมนี้อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจเชียร์น้องเรานะครับน้องน้ำนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ นักปั่นจักรยานนะครับไตรกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปแข่งที่บาเลนนะไปแข่งที่บาเลนนะครับ เดือนตุลาคมนี้นะครับ ฝึกสอนโดยโค้ชจูนะครับโค้ชจูนะครับ โค้ชกีฬาจักรยานนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้นักปั่นสุราษฎร์รับทราบครับ ก็ช่วยกันส่งเสริมก็ช่วยกันส่งเสริมนะครับ ช่วยกันส่งเสริมนะครับ เด็กเราจะได้โตนะครับ ผู้ใหญ่ต้องมาช่วยกันนะครับ นี่เวลาน้องๆผมไปไหนถ้าน้องๆแจ้งผมว่าไปไหนนะผมไม่จะไปขี่มอเตอร์ไซค์ดูอย่างนี้ครับ รับรองครับปลอดภัยแน่นอนครับ ไม่ว่าจะยางรั่วหรืออะไรก็ตามนะอุปกรณ์ในรถผมมีพร้อมนะครับ ทุกอย่างมีพร้อมนะครับยางนงยางในมีหมดนะครับ สูบลมก็มีนะครับเราเป็นสูบไฟฟ้านะครับ ไปไหนไม่ต้องกลัวนะครับสบายหายห่วง นอกจากรถอาการอื่นนะก็ยกขึ้นมอไซค์ผมแค่นั้นนะจบครับ แป๊บเดียวจะทะลุคลองน้อยแล้วนะครับ ไวมากนะความเร็ว ตั้งอยู่50แล้ว คือไมล์มอไซค์แล้วตั้งอยู่50หรือ50ยืนนะครับเนี่ย ไม่ลดเลยนะครับตั้งแต่มาไม่ลดเลยนะครับอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ไมล์มอไซค์50ยาวนะครับยืนยาวครับ เดี๋ยวพอถึงแยกคลองน้อยที่ตัดไปกองบินนะครับผมจะจบการถ่ายทอดสดนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นบันทึกวิดีโอนะครับ เพื่อนๆพี่จะได้ชมย้อนหลังได้นะ แล้วก็ชมว่ามีอะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดไปวันพุธนี้จะมาเป็นวันพุธเดือดนะ เดือดพุธเดือดพุธแล้วหลัง10 ล้อมานะครับโอ้ แต่ไม่ต้องกลัวเขาวิ่งชิดฝามาแล้วนะ ผมวิ่งกันไม่อยู่ว่าไม่ต้องกลัวนะ รถไม่ได้เข้าหาน้องๆผมแน่นอน ผมกันไม่หมดแล้ว เห็นไหมครับ นะ ขอบคุณมากนะขอบคุณนะขอบคุณรถที่สัญจรไปมานะเห็นนักปั่นแล้วชิดขวาเลยนะนะขอบคุณมากนะ โอ้ยตอนนี้ไมล์มอไซค์อยู่ที่60แล้ว เนี่ยไมล์มอไซค์อยู่60แล้วตอนนี้ น้องฟิวเพิ่งมาปั่นคนแรกนะน้องฟิวไม่ใช่เพิ่งมาปั่นคนแรกเพิ่งมาปั่นวันแรกเขาพูดผิด น้องฟิวเพิ่งมาปั่นวันแรกนะ ตอนนี้เราต้องใช้มอไซค์ลากแล้วนะ โดด อ๋อ เจ็บไปหมดเลยครับหน้าอกนี่ แล้วเมื่อวานนี้สะพายกระเป๋าด้วยตอนถ่ายทอดสดสะพายกระเป๋ากล้องมันหนักนะครับ ทำหน้าอกแบบ ไปกินยาแก้อักเสบครับ ความเร็วครับเร็วนะครับเร็วนะ ที่นี่สุราษฎร์ธานีนะ ตอนนี้เรากำลังจะออกคลองน้อยนะครับ แยกตัดถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่นะมีกิจกรรมนะครับการปั่นจักรยานและกิจกรรมท่องเที่ยวนะครับส่งมาได้ที่ inbox เพจนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงให้นะครับแอดมินจะลงมากหรือว่าไปแข่งจักรยานที่ไหนแล้วได้รางวัลอะไรนะครับ ก็ส่งมาได้เลยนะครับผมยินดีครับยินดีครับเราจะลงให้นะครับ เพื่อส่งเสริมวงการจักรยานนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ทุกทีมลงได้หมดนะครับไม่มีปิดกั้นนะครับ เอาลงให้หมดนะครับ ส่วนงานจักรยานที่แจ้งผมไว้นะก็ยืนยันว่าผมไปแน่นอนนะไปแน่นอนนะครับถ้างานไหนที่ตรงกันนะครับถ้าเกิดงานไหนแจ้งผมก่อนผมจะไปงานนั้นนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มีงานตรงกัน3งานนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้ๆกันเลยนะครับ จังหวัดไหนแจ้งผมก่อนผมก็ไปจังหวัดนั้นนะแต่พี่แจ้งแล้วนะยังไม่บอกนะว่าไปจังหวัดไหนนะครับ แต่จะบอกว่ามีกิจกรรมจังหวัดไหนนักนะครับ เช้านี้ครับสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้เราออกถึงคลองน้อยนะคลองน้อยสามแยกตัดคลองน้อยเส้นเซ็นทรัลกองบิน7นะครับนี่คือเส้นหลักแล้วนะครับ เส้นหลักเข้าตัวเมืองสุราษฎร์นะครับเซ็นทรัลกองบิน7นะครับ นี่เส้นหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นสะพานอาเตียลงสะพานอาเตียผมจะจบการไลฟ์สดนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับ จะเปลี่ยนเป็นบันทึกวิดีโอนะครับ ทักทายครับพี่บุญตาสวัสดีครับทักทายตอนเช้านะครับ เช้านี้นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ พี่ๆเราก็ตื่นกันแล้วนะตอนนี้เวลา 5:22 น.นะครับ นักปั่นสุราษฎร์ธานีก็ออกปั่นจักรยานแล้วนะครับ เราออกมา 4:50 สะพานศรีสุราษฎร์ วันนี้ก็เป็นวันพุธเดือดสะพานศรีนะครับ เรียกเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วชื่อผมเปลี่ยนไปเรื่อยแล้ว อยากพูดชื่ออะไรก็พูดแล้วไม่เป็นไรครับสนุกสนุกครับ หายไปลำนึงเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ เพราะต้องดูจักรยานที่หายไปนะครับ จักรยานเข้ามาใกล้ผมนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นครับ อ๋ออยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังสองคันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพานอาเตียนะครับ ขึ้นสะพานอาเตียแล้วนะครับ นักปั่นสุราษฎร์ธานีครับรอบเช้านะครับรอบแรกนะครับ รอบแรกครับรอบแรกเปิดศักราชรอบแรกแล้ว สะพานสีนะครับ พี่พิมพ์ส่งข้อความมาผมอ่านไม่ได้ครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับบางครั้งก็อ่านได้บางครั้งอ่านไม่ได้เพราะไฟ คือไฟมันแยงอยู่ครับตอนเนี้ย แล้วก็ตัวหนังสือมันเล็กครับตัวหนังสือมันเล็ก ใส่แว่นตาดำด้วย <laughs> มองไม่เห็น <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะครับที่ ส่งข้อความมาแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะขอจบการไลฟ์สดนะครับเพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นบันทึกวิดีโอนะครับ เพราะมันเดี๋ยวเข้าเส้นชัยเราจะมีภาพบันทึกเข้าเส้นชัยนะครับพุธเดือด สะพานศรีสุราษฎร์นะครับหรือวันพุธนะครับนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับขอจบการไลฟ์สดนะครับตอนเช้านะครับของวันพุธนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ เราพบกันครับขอบคุณครับ